นี่ก็จะเป็นดอกที่สี่ครับดอกนี้ ตรงนี้สังเกตลูกจะยาวๆนะครับลูกยาวตรงนี้น่าจะเป็นเงือกนะครับ ฟักทองนางเงือกสองใจนะครับอันนี้อยู่บนค้างแล้วนะครับ ตัวก็เตรียมมาแล้วนะครับอันนี้จะลองพิเศษนิดนึงครับพอดีดอกของต้นช่อของเขานะครับยังไม่ออกนะครับครูตัวจะเอาดอกฟักทองอีกประเภทหนึ่งครับดูแล้วน่าจะเป็นฟักทองที่คล้ายๆลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือดอกยาวนะครับลองผสมเขาดู ก็ไม่เป็นไรครับนะครับมันก็ผสมได้หมดนะครับขอให้มันอ่ามียีนเด่นนะครับยีนเด่นก็คือ ลูกมันจะยาวใช่ไหมครับ เผื่อตัวนี้มันเป็นยีนด้อยก็สามารถได้ลูกมันเหมือนเดิมนะครับ ได้ลูกยีนเด่นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ส่วนถ้าตัวผู้มันยีนเด่นกว่านะครับลูกใหญ่กว่ามันก็จะได้ติดของตัวผู้นะครับตามสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับ เกษตร Story เช่นเคยครับครูตั๋วเช่นเคยครับนี่ครับวันนี้จะมาผสมดอกฟักทองครับ นี่เป็นฟักทองที่ครูตั๋วผสมอ่าปลูกไว้นะครับได้ประมาณสักสี่สิบวันครับสี่สิบวันแล้วล่ะสี่สิบเอ็ด สิบสองวันแล้วล่ะ นะครับวันนี้ครับหนูนี้ครับผึ้งก็ผสมให้นะครับแต่ตอนนี้เรา วันนี้รู้สึกว่าดอกมันจะออกเยอะนะครับ ประมาณสักสามสี่ห้าดอกนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับเดี๋ยวครูตั๋วจะไล่ผสมนะครับทีละดอกทีละดอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่น้องนะครับนับดูว่ามันได้กี่ดอกครับอ่าดอกแรกนะครับดอกแรกคือดอกนี้นะครับ การผสมก็ไม่ได้ยากเลยเลยครับนี่ครับ เราจะปิดตรงนี้มันออกนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูนิดนึงว่าดอกไหนมันช่อไหนนะครับ นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ช่อนี้ดอกนี้นะครับอ่ะอันนี้น่าจะเป็นฟักทอง นะครับบัตเตอร์นัทนะครับแล้วก็เราเอาตรงนี้นะครับเราไปจิ้มตรงนี้นะผมจะทำให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ยากนะครับเราก็ไล่ผึ้งออกก่อนนะนี่ผึ้งมัน ก็มาผสมให้เรานะครับ อ่ะ ตามจริงมันต้องปิดดอกด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องปิดดอกด้วย แต่ครูตั๋วยังจะยังไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวสายๆเข้ามาปิดนะ อันนี้มันน่าจะได้แล้วล่ะเดี๋ยวให้ผึ้งเขาตอมก่อน ผึ้งตอมก็น่าจะได้ นะครับ อ่ะอันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ฉีกตรงนี้ออกนะครับแค่นี้เองนะครับตรงนี้ก็วางไว้ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บนะครับ บางคนนะครับอ่าเทคนิคบางคนเอานี้ไว้ในนี้อย่างนี้เลยนะครับก็ไม่ผิดนะครับก็ไม่ผิดนะครับเอาไว้ค้างไว้อย่างนี้เลยก็ก็ได้นะครับครูตั๋วไม่ได้ เพียกอะไรนะครับมันก็เป็นหลักการ นะครับแต่ว่าครูตั๋วก็อ่ะ แล้วแต่แล้วกันนะครับอ่ะดอกแรกผ่านไปครับ อันนี้ดอกที่สองครับ ดอกที่สองฝั่งนี้ก็จะน่าจะเหมือนกันนะครับ อันนี้โอ้โหถ่ายไม่ถ่ายไม่ถึงนะครับ ต้องต้องใช้นี่โคเลโคเลนะครับ เอาเนี้ยจิ้มลงไปนะครับ โคเลโคเลอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ แค่แตะแตะดอกนะครับ เขาก็ติดแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่ะ อ่ะตรงนี้ก็ จิ้มแล้วนะครับแล้วก็หมดไปอ่ะวางไว้ก่อนก็ได้ นี่ครับดอกสองผ่านไปครับอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ดอกที่สามนะครับนี่ อันนี้อยู่สูงนิดนึงนะครับตัวก็เตรียมมาแล้วนี่ครับ แล้วก็แกะออกก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายเห็นนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นฟักทอง ฟักทองสยามนะครับ นี่ดูยังไงฟักทองสยามเนี่ย ก็จะล่างๆคล้ายๆแบบนี้คล้ายๆสยามมงกุฎครับ ดอกมงกุฎอ่าดูได้เลยนะครับ นี่ ลากมาไกลมากนะครับ มาไกลมากอ่าดอกที่สามที่เราผสมนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับนะครับใช้เกสรตัวผู้จิ้มลงไปนะครับแต่วันนี้ผึ้งรู้สึกว่าจะเยอะมากครับ ผึ้งน่าจะเยอะมากเดี๋ยวคุณตัวต้องรีบผสมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผึ้งเข้ามาตอมก่อนนะครับไปครับ นี่ก็จะเป็นดอกที่สี่ครับดอกนี้ ตรงนี้สังเกตลูกจะยาวๆนะครับลูกยาวตรงนี้น่าจะเป็นเงือกนะครับ ฟักทองนางเงือกสองใจนะครับอันนี้อยู่บนค้างแล้วนะครับ ตัวก็เตรียมมาแล้วนะครับอันนี้จะลองพิเศษนิดนึงครับพอดีดอกของต้นช่อของเขานะครับยังไม่ออกนะครับผู้ตัวจะเอาดอกฟักทองอีกประเภทหนึ่งครับดูแล้วน่าจะเป็นฟักทองที่คล้ายๆลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือดอกยาวนะครับลองผสมเขาดู ก็ไม่เป็นไรครับนะครับมันก็ผสมได้หมดนะครับขอให้มันอ่ามียีนเด่นนะครับยีนเด่นก็คือ ลูกมันจะยาวใช่ไหมครับ เผื่อตัวนี้มันเป็นยีนด้อยก็สามารถได้ลูกมันเหมือนเดิมนะครับ ได้ลูกยีนเด่นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ส่วนถ้าตัวผู้มันยีนเด่นกว่านะครับลูกใหญ่กว่ามันก็จะได้ติดของตัวผู้นะครับตามกฎของเมนเดลนะครับ อ่ะลองดูครับอันนี้ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ อ่าปึ๊บนะครับก็จะเอาเกสรแหย่ใส่เหมือนเดิมครับ นี่นะครับก็แหย่ใส่เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขี่ยใส่นะครับแล้วก็เคาะดอกนะให้ระวังเกสรมันเข้าไปอยู่ข้างในครับ แบบนี้นะครับก็ได้แล้วครับ อาจจะคาไว้ก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ แต่คุณตัวจะไม่คาไว้นะครับปึ๊บปึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วครับ ตามที่คุณตัวสังเกตนะครับก็น่าจะมีสักประมาณสี่ดอกวันนี้นะครับ สี่ห้าดอกนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะไม่มีครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกตัวผู้อย่างเดียวที่เหลืองๆอย่างนี้ดอกตัวผู้อย่างเดียว เนาะ น่าจะหมดแล้วล่ะนะครับอ่าวันนี้ผสมได้ประมาณสี่ดอกนะครับ เมื่อวานนี้ได้ผสมดอกหนึ่งมั้งนะครับ อ่ะทั้งสวนก็จะเหลืองอลามครับ นี่ครับใกล้จะหมดแล้วล่ะใกล้จะบานหมดแล้วล่ะ นะครับก็ทยอยออกเรื่อยๆนะครับส่วนข้างบนน้ำเต้าก็ทาวเครือไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมีฟักทองที่ครูตั๋วปลูกไว้ที่หลังนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ที่ปลูกไว้พร้อมกับผักกาดนะครับเป็นสูตรผสมนะครับแล้วก็มะเขือเทศก็ ก็ยังไม่ได้ออก ยังไม่ได้ขึ้นค้างครับเดี๋ยววันนี้จะมัดขึ้นค้างนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับอ่าวันนี้ผสมสี่ดอกนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามต่อว่า จะติดผลติดอะไรไหมนะครับว่ากันอีกทีเนาะวันนี้ครูตั๋วนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ